วันนี้เรามาลุยกันในข้อสอบ NETSAT ปี 65 เนาะเป็น 65 ครั้งแรกนะเป็นในเรื่องของสถิติ ซึ่งเป็นบทที่พี่แนะนำว่ายังไงก็ต้องเก็บ เพราะว่ามันแทนสูตรแล้วตอบเลย แล้วปีหนึ่งออกประมาณ 3 ข้อคือเยอะมากเนาะลุยกัน เมื่อวานเราลุยไปแล้วในข้อที่1เนาะใครไม่ได้ดูคลิปเดี๋ยวเมื่อวานก็ไปย้อนดูของเมื่อวานได้คลิปของที่1เนาะ เราจะมาต่อในข้อที่2เขาบอกว่าอ้างอิงจากข้อที่1เนี่ย เขาให้แอลฟาและก็เบต้าเนาะเป็นค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน ใช้คำว่าค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน ไอ้คำว่าค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ย มันคือชื่อเดียวกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ซึ่งไอ้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ย พี่จะย่อเป็นเจ้า SD เห็นไหมแล้วถ้าโจทย์ไม่ได้บอกว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประชากรหรือเป็นข้อมูลตัวอย่าง ให้เราคิดสูตรที่เป็นประชากรคือส่วนจะเป็น n พี่เขียนให้ดู สูตรก็จะเป็น root เป็นซิกมาเอา x เนาะลบ x bar กำลัง2หารด้วย n อันนี้คือสูตรที่เป็นประชากร แต่ถ้าโจทย์บอกเป็นข้อมูลตัวอย่างไอตัวส่วนน้องจะต้องเติมเป็น n ลบ1อย่างนี้พอเก็ตใช่ไหม เสร็จแล้วเนี่ยเหมือนเขาบอกว่าไอส่วนเบี่ยงเบนชุดที่1เขาให้ชื่อเจ้าแอลฟา และส่วนเบี่ยงเบนชุดที่2ชุด B โทษดิชุด A กับชุด B ไอชุด B เขาให้ชื่อว่าเบต้าแล้วเป็นการเปรียบเทียบว่ามันมากกว่ามันน้อยกว่าเลยเป็นยังไงอาจจะไม่ต้องการเลขเป๊ะๆก็ได้ ท่านน้อง ทีนี้ไม่ว่าน้องจะหาของชุด A หรือชุด B ตัวแปรสำคัญในส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือเจ้า SD เอ้ยขอโทษดิคือเจ้า x bar พี่พูดผิด น้องจำเป็นจะต้องหา x bar ของชุด1กับชุด2มาก่อนทีนี้พี่ขอหาไวๆนะเพราะว่าเมื่อวานเราหามาแล้ว ไอ้ x bar ชุด A อ่ะ x bar ก็เกิดจาก sigma x sigma x คือเอาทุกคนบวกกันมันจะมี1กับ3ได้4 4บวกอีก2รอบก็คือ4บวก8เป็น12 12บวก8ได้20 20บวก10คุณน้องจะได้30น้องจะได้30และหารได้6เพราะว่าจำนวนข้อมูลมันมี6คนเพราะฉะนั้น x bar ชุด A ตอบ5อย่างนี้ออกเนาะ พี่ขอเขียนนี้ไว้นะ x bar ชุด A ได้5แล้วถ้าน้องจำคลิปเมื่อวานได้ x bar ชุด B ก็ต้องได้5อ่ะพี่หาให้ดู x bar ก็เกิดจาก sigma x คือทุกคนบวกกัน น้องก็จะมี3อย่างนี้แล้วกันนะจับคู่ดีกว่า พี่บอยดู3กับ7อย่างเงี้ยน้องได้10แล้ว4เจอกัน3ครั้งได้12แล้วมาเจอ8มันก็จะได้30เหมือนกัน แล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลคือ6คนเพราะฉะนั้น x bar ชุด B คุณน้องก็ได้5เหมือนกัน ดูเรื่องเนาะ x bar ชุด B ก็ได้5เสร็จแล้วน้องก็ไปแทนสูตรเจ้า SD งั้นพี่ซัดจากชุด A ก่อนนะ ถ้าน้องจะหาเจ้า SD ชุด A สูตรก็จะเป็น square root ทีนี้ใน root อ่ะมันทำอะไรกันนะพี่ คือมันเอา x กับ x bar ลบกันแล้วก็ไปกำลังสองหมาย x นี่คือข้อมูลแต่ละตัว ไอ้เจ้าพวกนี้คือ x x คือข้อมูลแต่ละตัว แล้วไปลบกับเจ้า x bar แล้วไปยกกำลังสองเดี๋ยวพี่เขียนให้น้องดูก่อนนะ น้องดูตามพี่นะ ตัวแรกคือ1น้องต้องมาลบกับ5 1ลบ5ได้ลบ4แล้วไปกำลังสองมันจะได้16อย่างนี้พอออกตามพี่ป่ะ และเอามาซิกมาไอ้ซิกมานี่คือการบวก ถัดไปน้องก็เอา3ที่เป็น x ลบกับ x bar ที่เป็นเลข5 3กับ5ลบกันได้2 2กำลังได้4เมื่อกี้ถ้าน้องฟังพี่ทันพี่จะบอกว่า2เพราะว่าอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่2นะไอ้3ลบ5เนี่ยมันจะติดลบ2แต่เราไม่ได้ซีเรียสมันไปยกกำลัง2ยังไงก็ได้ค่าบวกอ๋อใช่ไหมแสดงว่า4กับ5ลบกันได้1กำลัง2ก็ได้1เอามาซิกมาคือเอามาบวกเนี่ยข้างหน้าคือซิกมาเสร็จแล้วไอ้นี่ก็4กับ5อีกรอบนึงก็ได้1ทีนี้อีกคนหนึ่งเป็น8 8ลบ5ได้3 3กำลัง2น้องซัดเลยเลข9สุดท้ายมันเป็น10 10ลบ5ได้5กำลัง2น้องได้25แล้วหารด้วย n n คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดมีทั้งหมด6คน น้องกันเล่นมันเล่นไงดีวะ16กับ4คุณน้องได้20 9กับ1คุณน้องได้10บวกกันคุณน้องได้30แล้วคุณน้องไปซัดอีก25น้องจะได้55แล้วไปซัดอีก1ก็จะได้56แสดงว่าส่วนเบี่ยงเบนของเจ้าชุด A คุณน้องจะได้เป็นรูท56หารได้6มันไม่ลง6 6 3 6 6 7 4 2 6 8 4 8 6 9 54พี่ตีว่ารูท9กากาพี่ใช้คำนี้นะรูท9กากาถ้ารูท9กากาก็ประมาณ3กากาลิ้นไก่สั้นประมาณ3กากาเห็นไหมแสดงว่าเจ้า SD ชุด A ประมาณ3กากาเดี๋ยวเอาไปเปรียบเทียบกับไอชุด B เฮ้ยไอ SD ชุด A มันชื่อว่าอะไรนะ อัลฟาดังนั้นเจ้าอัลฟาประมาณ3กากาไปนะพี่ไปเลยนะถัดไปเราลุยเจ้าชุด B ต่อลบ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 เจ้าชุด B x bar ได้5นะคุณน้องช่วยพี่จำนะโชคอันนี้ชุด B นะอย่างนี้แล้วกัน x bar ได้เลข5เราต้องการหา SD ของชุด B สูตรก็เป็น square root ทีนี้ในสูตรเนี่ยเดี๋ยวพี่เขียนอีกรอบนะ สูตรมันจะเป็น square root มันเอา sigma x ลบ x bar กำลัง2ส่วน n เหมือนเดิม น้องก็ต้องเอา x กับเจ้า x bar มาลบกันแล้วก็ไปกำลังสอง ตัวแรกคือ3 x bar คือ5ซึ่ง3กับ5ลบกันได้ลบ2กำลัง2น้องได้4เอามาซิกมาคือเอามาบวกเอามาซิกมาคือเอามาบวก ถัดไปเลข4 4กับ5ได้1 1กำลัง2ได้1ถัดไปก็เลข4แสดงว่าผลลัพธ์ก็ต้องได้เท่าไอ้ก่อนหน้านี้ก็ต้องได้1ถัดไปก็ต้องได้4ผลลัพธ์ก็ต้องเท่ากับนี้ก็ได้1ถัดไปได้7 7กับ5ได้2กำลัง2ก็ได้4ถัดไปได้8 8กับ5เหลือ3กำลัง2ได้9แล้วน้องก็หาได้ n n คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดมี6คนเหมือนกัน4 5 6 7 7บวก4 11 11บวก9 20น้องจะได้ SD ชุด B ได้รูท20หารได้6 6 3ประมาณรูท3กากา ซึ่งไอ้รูท3กากาเนี่ย มัน พี่ไม่รู้เท่าไหร่แต่พี่รู้ว่าไอ้รูท พี่รู้ว่ารูท3อ่ะ มันประมาณ 1.732 อ่ะ แล้วพี่รู้ว่า รูท4เขาได้เลข2แล้วไอ้รูท3กากา ไอ้รูท3กากาเนี่ย มันจะต้องอยู่ระหว่างเลข2เลขเนี่ย คือมันจะต้องมากกว่า 1.7 แต่ต้องไม่เกิน2ทันไหมทันไหมไอ้เจ้า SD ชุด B ที่ชื่อว่าเบต้าเนี่ยเจ้าเบต้าเนี่ย มันต้องมากกว่า 1.732 แต่ว่ามันจะต้องไม่เกิน2หรือพูดง่ายๆว่าเขาจะต้องน้อยกว่า2รู้เรื่องเนาะ อ่ะ ดูช้อยกัน เขาถามว่าข้ออะไรถูก ข้อใดถูกขอโทษนะเมื่อกี้อ่ะไอเบต้าเนี่ยมันน้อยกว่า2แน่ๆ ตีสัก 1.8 ก็ได้อ่ะตีสัก 1.8 ก็ได้ถ้าน้องอยากได้เป็นเลข เขาบอกว่าแอลฟาน้อยกว่าเบต้า choice ที่1พี่ว่าไม่ใช่แอลฟา3กากาแต่เบต้ามัน 1.8 ไม่ใช่ขอตีแล้วกันตีเป็น 1.8 แล้วกันจะได้ดูเลขง่ายๆหน่อย ไม่ใช่ choice 2 choice 2แม่งใช่ว่ะ เพราะว่าเบต้าเป็น 1.8 แอลฟาเป็น3กากาเบต้ามันน้อยกว่าอยู่แล้ว เดี๋ยวขอดู choice อื่นให้ครบนะ choice 3ไม่ใช่ ถ้าใช่ขอวงกลมแล้วกัน choice 4ไม่ใช่อะเบต้ามันน้อยกว่า2แน่ๆไอ้นี่ผิด ทั้งหมดแสดงว่าสุดท้ายได้สุด ไอ้เจ้าข้อ2เนี่ย ต้องใช้2เนาะโอเคไว้เดี๋ยวลุยกันในคลิปต่อไปนะครับไปแล้วบ๊ายบาย